ข้อที่ สิบเก้าขีดสี่สิบ ในการออกรางวัลแต่ละงวดของกองสลาก ความน่าจะเป็นที่รางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ย จะออกหมายเลขที่มีหลักหน่วยเป็นเลขคี่ และหลักสิบ มากกว่าหลักหน่วยเนี่ยอยู่หนึ่ง เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ สิ่งที่โจทย์สนใจนะครับคือความน่าจะเป็น มีเงื่อนไขว่า เลขสองหลัก หลักนี้เรียกว่าหลักหน่วย หลักข้างหน้าเรียกว่าหลักสิบ มีเงื่อนไขว่าหลักสิบ ต้องมากกว่าหลักหน่วยอยู่หนึ่ง เราก็แยกเป็น ข้อๆได้แบบนี้ครับ หลักหน่วยต้องเป็นเลขคี่ นึกตามเนาะ เลขคี่ อะไรบ้างที่สามารถ ลงในหลักหน่วยได้ครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็เก้าใช่ไหม เลขสองตัว ลงท้ายด้วยหนึ่ง นี่คือหลักหน่วยเนาะ หลักสิบ ต้องเป็นเลขอะไรครับมากกว่าอยู่หนึ่งหลักสิบต้องเป็นเลขสอง นี่คือหนึ่งกรณีแหละ ต่อไป เลขหลักหน่วย เป็นเลขสาม ข้างหน้ามากกว่าหนึ่ง ก็ต้องเป็นเลขสี่ สองกรณีแล้วครับ ถัดมา หลักหน่วย เป็นเลขห้า หลักสิบ มากกว่าหนึ่งเป็นเลขหก สามกรณีแล้วครับ ถัดมา หลักหน่วย เป็นเลขเจ็ด หลักสิบมากกว่าหนึ่งต้องเป็นเลขแปด สี่กรณีแล้วครับ ต่อมา หลักหน่วย เป็นเลขเก้าหลักสิบ มากกว่าเก้าอยู่หนึ่ง คือสิบ แบบนี้ error นะครับใช้ไม่ได้ แสดงว่า กรณีทั้งหมด ที่เป็นไปตามเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการ หลักหน่วยเป็นเลขคี่ และหลักสิบมากกว่าอยู่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดสี่แบบ โจทย์ถามความน่าจะเป็นนะครับจากสูตรเนาะความน่าจะเป็นก็คือ pop e มีค่าเท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เอ็น อี คือเงื่อนไขที่เราได้มาแล้วก็คือสี่ ส่วนด้วย เอ็น เอส ก็คือ sample space คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ เลขท้ายสองตัวมีสองขีด เลขที่จะลงได้ในหลักหน่วย มีกี่หมายเลขครับ มีสิบหมายเลขไหม สิบตรงนี้มาจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงเก้านะครับมีทั้งหมดสิบหมายเลข หลักสิบ ก็มีอยู่สิบหมายเลขใช่ไหมครับ เริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆจนถึงเก้าเนาะมีทั้งหมด สิบหมายเลข นำมาคูณกัน จะได้เป็นสี่ส่วนด้วยสิบคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับสี่ส่วนร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ข้อนี้นะครับก็เลยตอบข้อที่หนึ่ง